อยู่เฉยๆเราได้ยินคำว่า ChatGPT เปิดมาปุ๊บดังมากแล้วมันเป็น เอ ไอ ที่เรียกว่า Gen เอ ไอ หรือ Generative เอ ไอ Gen เอ ไอ แปลว่า เอ ไอ ถูกสั่งสอนมาก่อนหน้านี้ เมื่อมันถูกสั่งสอนมาแล้ว เมื่อเราถามมัน มันจะคิดตามสิ่งที่มันถูกสั่งสอนแล้วมาตอบเรา วันนี้ เอ ไอ เป็นแบบนั้น Generative เอ ไอ หลังจากนั้น Generative เอ ไอ จะเก่งขึ้น สมองกลจะเริ่มคิดเร็วมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการคิดของ เอ ไอ จะถูกลงมาก วันนี้ก็ถูกลงมาเยอะแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า เอ จี ไอ Artificial General Intelligence แปลว่า เอ ไอ กับคนรู้เท่ากัน แต่มันคิดไวกว่า มันไม่หิวข้าว มันไม่งอนแฟน มันอารมณ์ stable มากๆเลย ดังนั้นเราก็จะเจอยุคของการที่เราจะเจอหลายงาน ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มจะต้องมีปัญหานะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเข้าสู่ยุค predictive เอ ไอ predictive แปลว่า เอ ไอ มีองค์ความรู้ปุ๊บ มันไม่ได้ตอบตามสิ่งที่มันถูกสั่งสอนมา มันคิดเองว่ามันควรจะตอบแบบไหน และพยากรณ์อะไรล่วงหน้าได้ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Terminator เป็นยังไงครับ Terminator คือหุ่นยนต์โลก เอ ไอ ในอนาคต มันฆ่าคนหมดเลย แล้วมีพระเอก ชื่อคอนเนอร์ เอ ไอ ส่งหุ่นยนต์ย้อนเวลามาจะฆ่าคนนั้น เพราะถ้าไม่มีคนนั้น เอ ไอ จะครองโลก นั่นแหละคือโลกของอันนี้ Artificial Super Intelligence เอ ไอ เก่งเกินคน โลกตรงนั้นคงจะน่ากลัวมากๆ แต่วันนี้อย่ากังวล เอ ไอ จะถูก train จากข้อมูลหลากหลายที่เขาไปอ่านมา เมื่อเขาได้รับการ train เขาจะเอามาคิดตามรูปแบบที่เขาได้รับการสอน อันนี้คือสมอง แล้วก็เอาคำตอบมาตอบเรานะครับ ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่า เอ ไอ คิดยังไงดูตามรูปนี้ นี่คือการสอนให้ เอ ไอ รู้จักแมวกับหมา แมวสองหู หมาก็สองหู แล้วมันต่างกันยังไง เอ ไอ จะทำการ ถ้าดูรูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แยกแยะแต่ละส่วนของทั้งแมวทั้งน้องหมาออกมา เป็นข้อมูลจุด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  แล้วมันจะลิงก์กันเช่น จุดบนบอกว่าถ้ามันมีสองหู มันอาจจะเป็นแมว แต่ถ้ามีสองหูก็เป็นหมาได้ นี่คือการเชื่อมโยงองค์ความรู้ของ เอ ไอ ดังนั้นกว่า เอ ไอ จะคิดและได้คำตอบให้เราครับ มันต้องคิดเขาเรียกว่า knowledge graph คิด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 จนกระทั่งได้คำตอบ ดังนั้นอย่าสงสัยถ้าในวันนี้ เอ ไอ ตอบเราผิด ถ้าวันนี้ เอ ไอ ยังไม่เข้าใจเรา เพราะวันนี้กราฟแบบนี้ในสมองของ เอ ไอ มันยังต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องการพัฒนา เอ ไอ Google เขาทำเว็บหนึ่งไว้น่ารักมากเลยชื่อว่า Teachable Machine ถ้าใครดูสไลด์ผมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ง่ายๆครับ ดูรูปนี้เป็นตัวอย่าง ผู้หญิงคนนี้คนเมื่อกี้นะครับเขามีการ train เอาตัวเขามาอยู่หน้ากล้อง แล้วเอาตัวลูกหมามาอยู่หน้ากล้อง เอ ไอ สามารถแยกแยะได้ว่าไหนคนไหนหมา ถ้าใครอยากกลับไปทำที่บ้านผมส่งลิงก์ไปใน ไลน์ แล้วนะครับ กดไปที่เว็บ Teachable Machine นะครับ แล้วก็ลอง train ตัวเองดู มันจะมีการ train ได้สามแบบคือ train รูปภาพ train เสียง แล้วก็ train การเคลื่อนที่ ผมจะลองจิ้ม train รูปภาพให้ดู มันง่ายมากเลย เลือก Standard Image Model เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ผมต้องทำคือผมเปิดเว็บแคมขึ้นมานะครับ ถ่ายรูปผม กดปุ่มถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพอดีตอนนี้กล้องใช้อัดหน้าจออยู่ ขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ